สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเชียงรายที่นี่ห้วยปลากั้ง
อ้าวมาแล้วนะคะไปที่ต่อไปเลย
วันนี้จะมาเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงรายกัน
เราจะเข้าไปดูที่เจดี 9ชั้นใช่ไหม อันนี้มีเจดี9ชั้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9
น้ำตกไปอยู่ปุ่นก็ไม่เป็นหรอก
เจดี9ชั้นนะคะ
นี่ถังขยะนะ มันหมดถังขยะนะ
มันตาม อันนี้ ก่อนขึ้นไปเราจะมีการ ส่งน้ำพระนะคะ น่าจะเป็นพระที่ เก่าแก่นะคะเราจะมาส่งน้ำพระ อากาศร้อนมากค่ะ ใส่เลยค่ะทำบุญค่ะ นะคะทำบุญนะคะ ขอให้ได้กลับมาเป็น หมื่นเท่าแสนเท่าค่ะสาธุขอให้เข้าถึง พระ
หนัง
ปรินิพพาน
ฮ้อนวะนี่ มันไม่ตั้งหูแล้ว สังกะสีอ่ะ
เอามือตักอะ
เออเอามือใต้ใส่รองเท้ากะไอ้ฝ่ามืออรหันต์เลยอ่ะ โอ้
จะขึ้นไปแล้วนะคะ
ดีนะใส่รองเท้ามัน
ร้อนมาก นะคะ เราจะเข้ามา อากาศร้อนนะคะ ขึ้นมาแล้ว ดูนะคะ บรรยากาศรอบๆ เจดีย์9ชั้นค่ะที่เราจะเข้ามาไปดูนะคะ
อันนี้เข้าไปได้ไหม
เข้าไปเลยค่ะ
เอาได้ไหม
เข้าได้
Three,
คืนถุงใส่รองเท้า
two, one.
ตึ้งหนึ่ง ทำบุญนะคะ
ทำบุญเนี่ย
อันนี้ทำบุญอะไรอ่ะ
ซื้อตีให้วัด
ขอรบกวนเขียนชื่อนามสกุลด้วยนะคะ
อ๋อซื้อที่ให้วัดนะคะ
ซื้อตีให้วัด
เอออันนี้ข้าวสาร
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ข้าวสารไปบุญ
ตารางวาละ100ค่ะ อันนี้จะนำไปสร้างโรงพยาบาลนะคะให้กับผู้ยากไร้ค่ะ
เจอกันถ้าลงวัดนะช่วย
อ๋อ ตารางวาละ100 บาท
เขียนว่าสุริยาตีไม่ใช่ก่อน
นายใช่ไหม
เออนางกาพัฒ
<laughs>
ถาม
อ้าว
เอาใส่ในนี้
ใช่ไหมกัน
สออุสุนี่กะ
เออ
สุริยา
เตวิชัย
เออนั่ง
แล้วก็ต่อก็เป็น
คนละอันตั้ม
มันคนละแผ่นเลย
เออ
แต่มันมาสีเซนี่เดียว
ตามน้ำ ทำไม เขียนเป็นไหม
นางจินตลาทาสาย
เห็นละใส่ตังละ
ธรรมชาติมันต้องสูงก็ต่ำ นั่นเดียว
นายพานุพงศ์ ทาสายนะคะ
รบกวนเขียนวันที่ด้วยนะคะ
จัดซื้อ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
12
กันยายน 64เดี๋ยวนะ จ้า โอเค ใส่ไปแล้วนะคะ ตารางวาละ100โอเคค่ะทำบุญ
โฉนดนี้อธิษฐานเสร็จแล้วลงไว้ที่พานหนึ่ง
โอเคค่ะ ค่ะสาธุขอให้ถึงเข้า ถึงพระปัจจัยพระนิพพาน สาธุ ที่สิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาดังใจคิดเพียงเพียงเพียง สาธุ
เราจัดแล้ว
นี่ค่ะบริเวณรูปรอบๆอ้าวอันนี้ไม่มีลิฟต์เหรอคะ อ๋อต้องเดินขึ้นใช่ไหมคะ9 ชั้นเนาะ ต้องเดินขึ้นนะคะ9 ชั้นนะคะ ตั้ม นี่หน่อยดิ เนี่ยคือมา อ้าวขึ้นไปแล้วนะคะ อันนี้ชั้นที่ 2
เข้ามาเย็นดิให้
บันไดก็ไม่ได้สูงมากแล้วตั้ม
เขาจะม้วนบนมาเขาจะขึ้นที่เราขึ้นที่เรา
นี่นะคะ บรรยากาศ รอบ
ตั้งงานตั้งใจเลย
ไหน
เจ๊เลยเที่ยวเป็นตากล้องให้เรา มัน
เราจะขึ้นไปชั้น ต่อไปนะคะ รอสักครู่ค่ะ ตั้มถ่ายรูปไหม
ถ่ายหน่อย คุณถ่ายกัน
อ่ะไปอยู่กูเลยไปกูเลย กูให้นี่กูให้นี่หัน
เนี่ย
เนี่ยหันผ้าเนี่ย มันบาหันผ้าน่ะ
โอ้โหมีแต่เหรอ
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ ได้ได้
เออ นี่ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ เดี๋ยวเลย
หันหน้าเนี่ย
ไกลเลย
อันนี้ทำไมเป็นออกทางวะ
ไหนต่อ
จะไปเนี่ยตามเปิดทำไม
ถ้าว่าจันก็จันมันเดียวกับพวกนี่
ไปขึ้นไป ไปเตอร์ไปดูบรรยากาศข้างนอกเดี๋ยวเขากัน
ไอ้ว่าถึงแล้วไปเอาที่เขาจุดอะไรเงี้ย
อาจารย์
นะ
ห้องไอ้ใจ
ใจไปหรอก
ยิ้มปิดหน้าซะอันตราย โมเชแดง
ที่แรกอะวัดเนี่ยเขาเปิดอยู่นะแต่ว่า
โดนโควิด
ตีข่าวโควิดครั้งแล้วอะเขานี้ด้วยนะ โดนโควิดไงมีคนเป็นอะ ชาวเขาเนี่ย
มันจะน้อยขึ้นน้อยขึ้นนะเนี่ย มันมีห้องท้ายแล้ว มันเริ่มน้อยขึ้นแล้ว
อันนี้จันเหียงเหรอ
โอ้ ลมเย็นนะ
ชั้นที่สาม
โอ้
ชั้นสองชั้นสอง
ขึ้นมาตั้ง3-4จันแล้วจันสองอยู่กะ
ครับที่แบบเป็นได้เนี่ย
ทำไมมันแคบลงแคบ
เขาน่าจะบอกชั้นนะตอนนี้ขึ้นมาไม่รู้ชั้นอะไรเป็นชั้นอะไรแล้วคะ อย่าจับราวบันไดนะ เดินเฉยๆ
จับไปแล้ว
มันก็จะเริ่มแคบไปแคบไป นี่ให้ดู บรรยากาศ สวยงาม ห้องไว้ใจก็ได้เหรอ
ห้องอะไร ไอ้นี่เป็นเต่าฐานแล้วนะสมมติฐานแล้วนะ
จะไปแก้เสียแล้วนะ หลายแสนนะเนี่ย
หลายสิ่งมาต่อกัน
มันมีห้อยต่อนะ
แต่ที่พอตั้งเรื่องเนี่ย
ดูข้างๆนะคะบรรยากาศรอบๆ
นี่ก็ห้อยต่อนะ ต่อหรือเปล่า เชียงใหม่ต้นมันนี่นะ
ตรงนู้นนะคะเขากำลังจะทำเป็นโรงพยาบาลนะคะ ขึ้นไปค่ะ ชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เราจะขึ้นไป
ห้าปีทอง5,000
ขึ้นมาสูงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
นั่งตั้ง อ่ะหมูโคตรเนี่ย
อันนี้ชื่อบอลนี่จันสุดท้ายก็
ตั้ม สุดท้ายแล้วเว้ย
สาธุ นะคะ บรรยากาศชั้นนี้นะคะ สูงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง สาธุ ยัง ก็จะแคบไปแคบไปนะคะ อ้าวมีอีกเหรอ อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาค่ะ ดูค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายหรือยังโอ้ยังนะคะ ยังมีไปอีก แคบไปแคบไป โอ้ย อุ้ยเย็นจังเลย ขึ้นมาข้างบนนะคะ บนแล้วค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ค่ะ สดชื่นเย็นค่ะ อ้าว อันนี้เป็นบันไดเล็กนี่ เป็นบันได
เฮ้ยมันแปลงแค่เมืองด้วยว่ะ
เล็กเล็ก อุ้ยตั้ม ขึ้นได้กว่าเนี่ย
เด็ดจัดละดีใจไหม
เต็มแล้วกะ โอ้ อันนี้สุดของมาละ สุดแล้วค่ะ
ดีใจนะใจได้มาหายใจ
สุดแล้ว นี่ ตั้มขึ้นมาแล้ว นี่
นี่เขาแปลงสวยงาม
ชั้นสุด ของเจดีย์
ถ้าเป็นเมืองแล้ว ป้าผมเหรอ ผมเหรอ เนี่ยตำรวจเนี่ย
เย็นเย็น
หาเรา หาเรา หาก็หาหามาเดินเนี่ย
เป็นห้องเล็กๆมีพื้นที่ไม่เยอะ
หาเราหาเรา
แค่นี้เอง
แต่บนทุกขนาด
ขึ้นมา
เออ โอ้ ผมตาเออแรงก็แบบนี้ไม่ต้องรีบนะ
จะขึ้นได้ไหมคะ
เออเรื่องคนนี้นะสุดละนะสุดละนะ
อันนี้คือคนเขาตัวใหญ่ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยใครจะหันเลย ขึ้นมาเนี่ย
กลัวมันหักนะ
ไปหักไงโอ้คนแปลงอย่างนี้
ปะฮักหรอก
เนี่ย นี่เขาแปลงละ เนี่ยมันน่าจัดงานเหมือนกันเขาดู
ไหน
เนี่ย กูทำแปลงเรางานมา
กำแพง
นี่ช่องขึ้นมา
ปุ่นนะปุ่นเขาแปลงว่าเอ๊ะ
กำแพงปีเขาน่ะ
ก็เราบริจาคซื้อที่ไปตั้ง100 ตารางวา
เขาซื้อขยายที่กันเลยนะ
เขาได้ตั้งของซื้อของซื้อของเจ้าบ้านซื้อของเจ้าบ้านยังไงใครอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
ขายซื้อหมดอ่ะ
เออ เขาจะเอาแบบกว้างๆเลยพวกที่เป็นประมาณ500 ไร่เขาจะเอาเนี่ยนะ
ปุ่นก็คือของเขาหมดเลยเนาะ
ไหน
โน่นปุ่นอะ
ที่กำแพงนะ
เขตกำแพงปุ่นอะ
ก็น่าจะเป็นอย่างที่ว่าเป็นโรงพยาบาลเดี๋ยวกันเนี่ย
แม่นเขาเขียนให้เหรอ
เปิดกำลังจะสร้างโรงพยาบาลอยู่
ไอ้โล่งๆนี่เป็นที่จอดรถเนาะนี่นะ
อันนี้คือโรงพยาบาลนะ
ก็แม่นโรงพยาบาล
โรงพยาบาลชาวเขา
นี่เป็นที่จอดรถนะเนาะนั่นนะเนาะ
ดูนะคะเป็นกระจก
แล้วตอนนั้นเป็นยังที่ภาคโค้ยนี่
สงสัย
เป็นไปได้อะเนาะมันไม่มีห้องเลยเหรอ
ร้อนมาก
เอาเป็นแบบแนวตะวันตกไหม
เออ เอ้ยมันจะเป็นแนววัดโลกเป็นกำแพงเมืองจีนที่บอกอ่ะ
อันนี้เรามีคลินิกแล้วเนี่ย
ไหน
ตัวรักษาฟรีอ่ะ
เออ
คลินิกอันนั้น
อันนั้นสร้างโรงพยาบาลเนี่ย
เออตัวนี้แบบสูงนี่หรือเปล่า
มีครบวงจรมันอ่ะ
มีคลินิกมีโรงเรียนมีวัดอยู่ในสถานที่เดียวกัน
มันคือเหมือน
เฮ้ยอันนี้กับตัวไม่ใช่ห้าแล้วนี่
อะไร ปุ่นอ่ะ
ไหน พูดเป็นตัวแม่แล้วเหรอ
มันมีนอกนะปุ่นนะปุ่นนะ
อันนี้โรงแรมไม่พร้อมเดี๋ยวนะ
ที่จ้างก็แบบ
ไม่พร้อมอ่ะ
ที่อยากไปอย่างก็ไล่เช้าอุ่ยลงเพราะว่าในสายมันระบาดอยู่ใช่ไหม มันใกล้กันนั่นเลยนะ10 กว่าโล
สุยคนสุยคน
ไป
ขึ้นรูปลงมา
อ่ะลงไปก่อน ไปลง
โอ้ลง ใครกับคนยกผ้าขึ้นมาเนี่ยยอม
เปิดอ่านจากมาแก้สลักข้างในนี่ก็ได้ก้า
ประกอบ
จะเบาๆ
นั่นน่ะเอามาประกอบไปชิ้น
เออก่อน ต้องเอาเคสขึ้นมาเคสขึ้นมา
เออ
มันต้องมีวิธีอ่ะอันเดี๋ยวจะขึ้นมาได้จะ
เป็นผ้าเป็นรูปเป็นไม้เนาะ
แกสลักเอาแล้วก็ต่อนะเป็นห้อยต่อแล้ว
อันนี้เป็นเลแข็งแรงแล้วแต่ลงขาลงหน้ากลัวไม่ได้ต่ำบัก
เอาถือ
ล่ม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 
ถืออยู่นะเปิด ดู
ขาลงเนี่ยจะหักก่อนต่ำ
ไปพูดเช่นนั้น
ขาลงจะต้องตากเลยขาลุกไง
เสียวเสียวหลำเลยอ่ะ
มา
ข้าเจ้าจะลงยังไงวะนี่ไม่กล้าขึ้น
เหมือนบันไดลิงเลยอะ น้ำให้ถือไหม
อ่ะ โกงมากเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ช่วยคุณอ้วนก่อน
จากคนถาม ตอนแรก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะช่วยคุณอ้วนก่อน
เป็นยกเว้นฉัน
ตั้มโรงแรมอยู่นี่มานี่ โรงแรมอยู่นี่
ในนี่มีโรงเรียนมีวัดแล้วก็จะมีโรงพยาบาล
เนี่ย จิ้มพอเนี่ย
ดูนะคะ
เอาไว้ขาสั้น
คุณอ้วนลงมาแล้ว
อ๋อแสดงว่าผ่านห้างไขมัน
ห้ามปิดทอง
นะ
บนองค์พระ
เปิดห้างเป็นอะไรได้โรงแรม
ปรับ 5,000 บาทนะคะ เอาห้าม
อ๋อนี่ น่าจะเป็นของโรงเรียนเนี่ยกันเนาะ
อ่ะพูดปฏิสงฆ์คุณนะ
นั่นน่ะ
เออว่าไปกันว่าปฏิสงฆ์
มันเหมือนวัดนี่ก็ของอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะเหมือนคนตั้งนอกมาบูรณะใหม่อ่ะ
ลงไปแล้วนะคะ
นั่นนะส่วน มีคนลงทุนนะใช่ไหม
ฮัลโหลพอออมสินก็ทกสทอสเขาสร้างโรงเรียน ปลายเขียนต้นมัน
ถ้าว่าตัววัดเนี่ยมันเป็นมีสาขาสาขานี่เหมือนเป็นธุรกิจนี่ไงเด็ก
อย่างนี้ว่านะครับอย่างครับไอ้ครับ
เมื่อก่อนอะ
ที่ดังๆนั่นนะธรรมกาย
เมื่อก่อนอะ
เออทำการกับสาขาสาขา
เมื่อก่อนอะม้ามันขนาดเลยเพราะว่าจะเอาเงินอะมาลงกฐินที่วัด ห้วยปากกั้งเยอะมาก ม้าบไดก็คือต้องมาทำบุญ
อันนี้มาแต่โรงเรียนแก้ว
จะอ้อง่ายปีนึงเป็นพวกกี่ร้อยละ
วัดห้วยปากกั้ง
โอ้หลายร้อย
กฐินจากกรุงเทพก็มาลงนี่นะ
เขา
มีคนเอาของมาฝากดีกว่า
มันเหมือนมีเครือข่ายแล้วสามารถดึงงบ
ลงไปแล้วนะคะจะลงไปแล้วค่ะ
มีแค่
9ชั้นแล้วนะคะเจดีย์9ชั้นค่ะ
ยินเอาหน้ามาก่อนเนี่ย
เอามาค่ะ
แล้วก็ซิคนที่สนับสนุน
ราคาโซลาร์เซลล์ครับ เขาบอก ยังไงก็นะ ราคาโซลาร์เซลล์
ลงแล้วนะคะ
จีนเลย
หากกลัวความทุกข์ระทมตรมไหม้ให้ลิขิตชีวิตด้วยตนเองนะคะ
มันต้องมีคนโดนของมันนะ
ให้ลิขิตชีวิตด้วยตนเอง
ระยะเขาเรียกเรา
อย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตเรา เราต้องเป็นคน
แต่เอาไว้อย่างที่ท่านอยู่นะ
ลิขิตชีวิตเราเอง
ผมที่ท่านนะ นางอ้อยที่ท่านอยู่นะ
ว่าเราจะ ลิขิตชีวิตตัวเราอย่างไร
พยายามจะเป็นเจ้าเอาได้เลย ติดเลี่ยงกันสัมผัสเราได้เนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราและชาวคณะ
ตาตรงนี้เนี่ยสูงเนี่ย
ใจเรา
ตั้มกำกำ
เป็นห้าที่ท้องเราถามว่าเป็นห้องไหนมาครับพี่หรอ
ตั้มกำกำ
ฮะ
เป็นห้า
เป็นห้าบางคนเตรียม
ที่ท้อง
บางคนเขาพอกพกมาหรือเปล่า
มาเลย
มีด้วยนะหกท้องแล้วนี่
ตั้ม ขอ
ต้องพกตลอดเวลา
ตาตลอด ต้องข้ามตลอดเวลา
แล้วอย่าไปจับอีกนะราวบันไดอ่ะเมื่อกี้เราจับข้างบนแล้วไง
มันจะแข็งจ้ามัน
100 บาทเป็นอะไรไม่รู้เหมือนช้างหรือเปล่า
เป็นยกเป็นยังก็
อ๋อ
น่าจ้างไปแต่งไง
ครับสวัสดีครับ เหลืออยู่ 40ครับ
ขาขึ้นก็แข่งก็แข่งขาลง นี่วัดเดียวกับคุ้มแล้วก็
เป็นยังไงล่ะคะเจดีย์9ชั้น สวยงามตามท้องเรื่อง
อันนี้พยายาม จะทำตรงไหนว่าเราคุมนี่นะ จะราคาของขาวนะ
แต่เป็นสไตล์จีน
คือราคาของขาวไหม
เดี๋ยวเราพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ
ราคาขาวกับราคาเราคุม
ตรงนี้ค่ะข้างๆนี่ไปกันเลย
จีนมันเป็นขาวขาวแดงแล้ว
ข้างๆอุ้ยร้อน
เสียงอย่างก็ใจอู้เลย
ลองครับเนี่ยคือก็ต้มสีออกมาข้างนอกมา
ทางคือเดินขึ้นผมไปผมเราเข้าไปจันนี่ ก็ขึ้นตะกี้มันได้ตะกี้ก็หน้าขาแข็งติ้วนะ
วิไนกี้สีแดงนี่งามเลย
ได้ว่าเหรียญไปตั้งวันนี้
เนี่ย
นึกว่ารองเท้าเขาเจ้า
นะครับ
ฮะ
คิดจะได้ว่าเหรียญไปตั้งวันนี้น่าจะทำนะ
ไนกี้นะแต่ว่า
สั่งไปปุ่นมาเจอแกครับ
ไปบอกเส้นทางเจ้าปวด
นี่ขนาดมันงาม
มันมีอะไรของเขา
ดูนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้เนาะ อีกที่หนึ่งแล้วก็พอละค่ะ วันนี้ สำหรับวัดห้วยปลากั้ง ร้อน
อยู่ที่อื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมรับบทเลย แค่ได้บวชสมมติเรามาเที่ยวนี่เอาเราไม่สบายเราแบบบวชนี้ได้เลย
ตั้มขอทำบุญลงศพ เขาเอาไปทำอะไรอ่ะบริจาคโลงศพไร้ญาตินะคะ จะบริจาคโลงศพไร้ญาตินะคะ100 บาทนะคะ
จะได้สายทำบุญ วันที่1เลย เฮ้ย
สาธุ
นั่งลง
อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดู
ทำบุญแล้วเด้อ ไปอยู่กันเขาจะไปแล้วนะ
ไปอยู่ตรงนู้นรอเลยเดี๋ยวขึ้นไปดูแป๊บนึง อยากรู้ เป็นยังไงเฉย
เชิญเลยค่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็นผ้าถุงค่ะใส่ได้นะคะ
อ๋อสำหรับคนที่เขาใส่กางเกงขาสั้นใช่ไหมโอเคมีผ้าถุงสำหรับคนใส่กางเกงขาสั้นเข้ามานะคะ เขาไม่ให้ใส่กางเกงขาสั้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราตรงไปไหว้พระกันก่อนนะคะ เรามานั่ง ไหว้พระนะคะ ค่ะ เป็นบริเวณ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ดูค่ะ เป็นสีขาวนะคะทั้งหมด นี่นะคะเป็นบริเวณรอบๆนี่เป็นบริเวณรอบๆนะคะอ้าวเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ ดูค่ะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ เราจะ ออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ ดูนะคะบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ เราอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่
ไหว้พระคือด้านบนอุโบสถเลยนะครับพระธาตุนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับ
เย็น
พระธาตุชั้นแรกประดิษฐานด้วยไม้ดินไม้แกะสลักมาจากไม้จันหอม
แล้วก็มีพระธาตุตรงนู้น ผ่อนได้
ร่วมสร้างโรงพยาบาลเชิญนะครับ วัดกำลังสร้างกันเป็นโรงพยาบาลรักษาฟรีเลยนะครับ ร่วมทำบุญ200 บาทรับอั่งเปานะฮะในอั่งเปาจะมีลอตเตอรี่อยู่ด้วยเป็นหวยรัฐบาลงวดวันที่ 16เนี่ยใส่ไว้ทุกซองแบบนั้นนะให้หมดเลยวัดดวงกันนะฮะ
โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้วัดห้วยปลากั้งนะคะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวติดตามสถานที่ต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ